สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเทคนิคง่ายๆในการตั้งค่าเครื่องพิมพ์ Samsung Laser นะคะ ซึ่งใช้ได้กับหลายรุ่นนะคะ Samsung เอ่อ เครื่องปริ้นยี่ห้อ Samsung ที่เป็น Laser นะคะ เอ่อ สามารถตั้งค่าพิมพ์เอกสารหน้าหลังได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งดิฉันเองเคยใช้วิธีการเมื่อปริ้นเสร็จแล้วก็ต้องดึงกระดาษมาแล้วกลับด้านแล้วก็สั่งพิมพ์ใหม่ แต่วันนี้ไปค้นเจอความรู้นี้โดยบังเอิญเอามาร่วมแชร์บน YouTube ค่ะ สำหรับวิธีการนะคะ ขั้นตอนแรกก็เปิด สั่งพิมพ์นะคะ แล้วก็ไปที่ Property ออกขอโทษ ไปเลือกเครื่องปริ้นก่อนนะคะ เป็น Samsung Universal ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Printer Property นะคะ ที่เมนูที่แท็บ Basic นะคะ เลือกตรงคำสั่ง Double Side Printing นะคะ เลือกที่ Long Edge แล้วก็มาติ๊กเครื่องหมายถูกที่ Reverse Double Side Printing นะคะ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าให้เครื่องพิมพ์ Printer ตัวนี้สามารถพิมพ์หน้าหลังได้โดยอัตโนมัติ ต่อไปก็ตั้งค่าแล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลยค่ะ ตั้งค่าว่าเราจะเลือกสั่งพิมพ์กี่หน้าหรือ เอ่อ กี่แผ่นนะคะ เอาละทีนี้เราก็มาดูที่เครื่องพิมพ์ของเรา นะคะ ว่ามันพิมพ์หน้าหลังแบบไหน มาดูนะคะ นี่เขาจะพิมพ์อีกด้านหนึ่งแล้วก็จะกลับเข้าไปคืน แล้วก็จะมาพิมพ์อีกด้านหนึ่ง นะคะ เมื่อกี้เอกสารอยู่สี่หน้า ดังนั้นก็จะ พิมพ์ไปสองแผ่น เดี๋ยวดูผลงานกันหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าที่สาม ด้านหลังก็ จะเป็นหน้าที่สี่ เรียบร้อย นะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้เอกสารที่สั่งพิมพ์โดย เอ่อ เครื่องพิมพ์ Samsung Laser โดยการตั้งค่าพิมพ์โดยอัตโนมัติ พิมพ์หน้าหลังโดยอัตโนมัติแบบง่ายๆแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ